ทั้งสองทีมก่อนนะฮะ จับไม้จับมือก่อนครับก่อนลงทำการแข่งขันครับ เป็นกติกาสากลของฟีฟ่านะฮะ ก็ทำการเสี่ยงทายกันนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนครับ ทั้งสองทีมต้องว่าขนผู้เล่นชุดใหญ่มาเลยครับ full team เลยทีเดียวนะฮะ จบ3แมตช์แรกใน เลกแรกนะฮะส่วน3แมตช์ที่หลังก็จะไปเตะที่ไพจิตรนะฮะ เป็นทางของฟิวชั่นนะฮะ บุกจากซ้ายไปขวาครับในจอภาพระบบ SD ใส่ เสื้อกั๊กครับสีเหลืองครับครับเริ่มขึ้นครับใน 20 นาทีในช่วงเวลาแรกครับ ฟิวชั่นครับ ต่อมาทางขวาครับโดยนักเตะลูกไฟครับเจ้าออฟครับ ทางซ้ายครับลองยิงเลยนะฮะทักทายครับ สไตล์บอลบอกต้องบอกว่าคล้ายๆกันนะฮะ เป็นบอลเท้าสู่เท้าครับภาคพื้นดิน ส่วนมาตรงกลางครับของหมูติดมัน หลอกมาสวยครับขึ้นเกมไม่ได้ครับย้อนตั้งกันใหม่ครับ วางซ้ายไม่แม่นครับ ถูกมาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับคอลิสนะฮะ ขึ้นมาทางขวาออฟจอบยิงไกลครับโอ้โหลูกนี้นะฮะชนคานครับ ผู้หญิงนี่หล่นลงมาเลยนะฮะ ผู้หญิงนี่อยู่บนคานนะฮะ ขึ้นไกลมาครับที่หมายเลข9ครับของหมูติดมันครับ เจ้ารุดครับรุดคืนมา โดนผู้เล่นของ ฟิวชั่นครับสกัดออกไปขึ้นมาตรงกลางครับอยู่ที่เจ้าปอนเสียบอลมาแล้วสับหลอกลูกนี้แม่ยังมีซ้อนครับ โอ้แล้วมีเสียงนกหวีดดังมาจังหวะแรกครับไม่ได้เปรียบครับ เป็นลูกฟรีคิกครับ ของฟิวชั่นครับ โอ้ระยะแบบนี้ครับเหลี่ยมเท้าขวาเลยครับ มาดูครับจะเล่นยังไงครับตรงนั้นของฟิวชั่นครับจะยิงหรือจะเล่นลูกสูตรครับ ไปต่อเกมขึ้นมาครับหมูติดมันแล้วแม่ ลูกนี้โดนทำฟาวไปครับ มาที่เจ้าลุกครับ เจ้าลุกคืนมาครับอยู่ที่เจ้าอามครับ ตัดมาที่เจ้ากล้องครับกล้องพลิกมาแล้วลูกนี้แม่โดนสกิดด้านหลังครับ โดยเจ้าออฟครับ เป็นฟรีคิกครับ ของฟิวชั่นครับอยู่ที่บอลนี้เป็นนักเตะที่ออกมาจากหนังสือการ์ตูนซึบาสะนะฮะ โอ้นะของเจ้าออฟครับนักเตะลูกไฟวิ่งเข้ามายิงครับมาติดบล็อกครับ ออกข้างไปยังเป็นทุ่มอยู่นะฮะ โดยวิงแบ็คฝั่งซ้ายครับเป็นทางด้านของลูกกี้ครับลูกกี้ทุ่มมาไม่ถึงครับ เอาแล้วบอลนี้ไม่ดีนะฮะแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่โมงผิดจังหวะครับ โอ้โหพยายามจะมงสกัดนะฮะโอ้โหผู้รักษาประตูนี่ก็หลงไปด้วยครับเอาเป็นฟิวชั่นนะฮะที่ได้ประตูขึ้นนำหมูติดมันครับ 1-0 ครับ กลางครับเจ้าออฟ กล้องม้วนหลอกมาอยู่ที่อาร์มมาที่เก๋งครับเก๋งจับไม่อยู่ครับ เจ้าบอยนะฮะตัวใหญ่เลยครับ ถูกมาครับตั้งกันใหม่ครับ อยู่ที่เจ้าอาร์มครับอาร์มมาที่ลูกกี้ครับลูกกี้จะม้วนหลบครับดวลกับเจ้าเกมตอนนี้เจ้าเกมยิงมาแล้วเจ้าตะวันตามมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ศูนย์หน้าหมายเลข 9อย่างเจ้ารุดครับ หลุดขึ้นมาทางซ้ายครับ ลูกกี้มาที่อาร์มหลอกมาตั้งที่ลูกครับ ที่คอลิสครับ ทางขวาครับออฟ กล้องโดนบีบเร็วกล้องพลิกมากล้องไหลขึ้นมาอยู่ที่เจ้าอามเข้าขวาเจ้าอามถึงยิงไปไม่สูงสองครับจังหวะนี้มันแรงเกินไปครับโอ้โหพยายามจะเข้าช้านะทางด้านของซุปเปอร์เก่งครับ ไม่ตรงกรอบครับโอ้ได้ลุ้นเลยฮะเกมรุกสายฟ้าแลบนะฮะ ของฟิวชั่นครับ เดินเกมกันต่อครับของหมูติดมันครับตั้งที่เจ้าบอยครับ บอยหยอดข้ามมาแล้วเจ้าออฟเปิดเข้ามาไม่ผ่านครับคอลิสดักได้ครับ มาตรงกลางครับอาร์ม ออกมาที่คอลิสครับ แทงมา ออฟยังไงออฟข้ามฟ้าออกมา มีโอกาสตั้งป้อมซับด้วยซ้ายครับยังติดบอลครับ เป็นลูกทุ่มนะฮะของฟิวชั่นครับ ตั้งที่คอลิสครับ เป็นเซนเตอร์ฮาฟนะฮะวันนี้ครับ ต่อกันสั้นๆครับ เก่ง โดนสกิดด้านหลังนิดหนึ่งครับแม่ข้างหลังครับเหลี่ยมเสียเปรียบครับ เกมคู่นี้ต้องว่าเป็นสปีดบอลไปทั้งคู่ครับเกมค่อนข้างเร็วเลยครับ เริ่มจากลูกฟรีคิกครับของฟิวชั่นครับ ไหลขึ้นมาอีกตาไปขวาครับแม่ก็ยังติดครับ เป็นลูกทุ่มนะติดทางด้านของเจ้าเต่าครับ ยังประกบติดดีอยู่นะทางด้านของหมูติดมันครับ ลงมาที่ออฟครับ แม่หลอกมาสวยครับออฟเข้าขวาออฟไหลขึ้นมา อาร์มจับไปว่าอาร์มเปิดลึกขนาดครับทั้งสองไปว่ายิงเรียบร้อยเลยครับหายเลยครับเปรี้ยงเดียวครับโอ้โห แม่ เป็นทางด้านของเจ้ากล้องนะฮะ 2-0 ครับ โอ้นี่เป็นอีกทีมหนึ่งครับทีมเต็งเลยครับทางด้านของฟิวชั่นครับ มาดูครับเกมรุกครับของหมูติดมันครับจะเจาะฟิวชั่นยังไงครับ บอย มาที่เต่าครับ ปอนมาที่เต่า เต่าโดนซ้อนสองเต่ายังได้ครับบอลเข้ามาตรงกลางครับมาที่ปอนปอนเข้าขวาจะหักคืนให้เต่าครับแม่เจ้าออฟครับวิ่งมาสกัดครับ เตะมุมเข้ามาก็ยังติดคอลิสครับมาที่อาร์มวางข้ามมาอยู่ที่ซุปเปอร์เก่งครับ เก่งดวลกับปอนเก่งดวลกับปอนและจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มของฟิวชั่นครับโดนทางด้านของปอนออกไปครับ ทุ่มคืนมาครับอยู่ที่ออฟครับ คอลิสเปิดมาถึงเจ้าอาร์มดูบอลลงสวยครับเจ้าอาร์มใช้ตัวบังครับไหลขึ้นมาอยู่ที่ออฟครับ ออฟวางข้ามฟากออกไป โอ้ลูกนี้แรงไปนิดนึงครับ รุกกี้ครับ รุกกี้มาที่เก่งเก่งมาที่ลุกสั้นไปครับบอยเตะ ติดมาก็ถึงผู้รักษาประตูครับเล่นกันสั้นๆครับทางซ้ายครับโดยทางด้านของเจ้าเต่าครับ เต่าขอข้ามไปไม่ผ่านครับ รุกกี้เอาแล้วเสียบอลมาครับอยู่ที่เจ้าเกมโอ้นี่ยังแน่นอยู่ครับโอ้แล้วจังหวะนี้ขอโทษกันครับ โอ้เข้าลูกนี้ครับ ช้าไปนิดนึงครับ ฟรีคิกครับของหมูติดมันครับโดยเจ้าบอย รถถังนะฮะหยอดเข้ามาแล้วตกแท็กลูกนี้แล้วบอลที่ไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ ยังยิงประตูตีตื้นไม่ได้ครับทางด้านของหมูติดมันครับ กำลังจะผ่าน10 นาทีครับในครึ่งแรกครับสกอร์นี้เป็นทางด้านของฟิวชั่นนะฮะนำอยู่ที่ 2-0 ครับมาที่เจ้าออฟเอาออฟเปิดมาก็ติดอาร์ม เจ้ากล้องครับกล้องมาเองแล้วแม่ลูกนี้เข้าช้าครับฟาวชัดเจนครับผู้ตัดสินต้องเข้าไปเตือนเลยครับ นี่ฟาวได้ก็ขอโทษได้ครับ ก็เป็นจังหวะต่างฝ่ายก็ต่างจะเล่นฟุตบอลนะฮะ ผู้ตัดสินนี้เป่าให้เป็นลูกฟาวอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงครับจากฟีฟ่าเลยนะฮะเป็นกลางแน่นอนครับไม่มีลำเอียงแน่นอนครับเจ้ากล้องจะแตะมา ตัดได้ครับเจ้าเกมโดนสะกิดข้างหลังครับเข้าข้างหลังนี่ต้องบอกว่า ฟาวอยู่แล้วครับเหลี่ยมนี่เสียเปรียบครับข้างหลังฮะ ถูกตั้งเตะฟรีคิกครับของหมูตินมันครับโดยเจ้าบอย ชิปมาพอลิสยังมงได้ครับมาถึงกล้องครับกล้องพอสั้นๆมาที่อาร์มครับอาร์มขึ้นทางซ้ายครับมาที่ลูกกี้ครับลุกมาที่เก่ง ข้ามมาไม่ถึงกล้องครับแล้วเอ้าแล้วแถวสองมีครับเจ้าออฟนักเตะเท้าไฟเจ้าเท้าไฟยิงตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหยิงเกินไปมาที่เสาสองครับ แหมแล้วเป็นซุปเปอร์เก่งครับเอาจนได้ครับเป็น 3-0 ครับ แหมนี่ครับเกมรุกสายฟ้าแลบนะฮะของทางด้านของฟิวชั่นครับจากทางขวาอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะบอกฤดูกาลนี้ครับต้องว่าจับแมวเลยทีเดียวเลยฮะ ผ่านมา10 นาทีครับ 3-0 ครับ โอ้โหนี่ครับเกมรุกของหมูติดมันครับ พอรุกแล้วโดนทางด้านของฟิวชั่นนี่ตัดมาครับแล้วยิงได้ตลอดครับ โอ้แล้วตัดบอลมาได้ครับกล้องเปิดติดครับ แล้วยิงไม่ตรงครับ ยังมีเวลาครับผ่านมาแค่10 นาทีเศษๆเท่านั้นครับ แล้วริดเสียบอลมา เกมแต่นี้มาได้ครับเกม ดีจังหวะเดียวแล้วหลุดมาเจ้าฤทธิ์เลยกับเจ้าออฟครับมาแล้วจังหวะสุดท้ายครับเข้ามือเจ้านูครับ พอสั้นครับมาอยู่ที่ทางด้านของคอลิสครับคอลิส พามาที่กล้องครับกล้องนักเตะฟุตซอลครับออฟขวามา ตาป้อมเต้าเต่าครับยิงติดคอลิสครับตัวลงมาซ้อนครับยังได้ครับเต่าฟื้นมาลงมาสองคนเต่าเปิดเข้าตรงกลางแม่ยังติดครับติดนิดติดหน่อยครับ ที่คอลิสครับ แก้ไขมาสวยครับตั้งที่ออฟครับออฟวางข้ามฟากมาแม่แรงเกินไปครับ ค่อยๆขึ้นเกมครับทางด้านของหมูติดมันครับบอย ขอสมาจะให้ออฟถึงบอลก่อนแล้วตีลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับไล่ตีตื้นขึ้นมาครับเป็น1-3ครับ จังหวะนี้ผู้รักษาประตูครับเจ้านุออกมาไม่เจอบอลครับ โดนกระโดดข้ามหัวนะฮะเข้าไปครับ1-3ครับหมูติดมันครับไล่ฟิวชั่นขึ้นมาครับ สนุกเลยครับเกมคู่นี้ครับเดี๋ยวส่งเจ้าบอยครับลงมา จะลุยมาลูกนี้ครับมาที่คอลิสครับ คอลิสมาที่ลูกกี้ครับ เป็นลูกทุ่มนะฮะของหมูติดมันครับ ต้องคืนครับปอด แล้วบอยโหม่งไม่โดนครับอ้าวแล้วเสียบอลโดนแย่งมาหมูติดมันแต่ยาวเกินไปครับ เจ้าออกนี่ปล่อยออกนะฮะ ไปต่อเกมขึ้นมานะฮะของฟิวชั่นครับ คอลิส ทางซ้ายครับ เจ้าอาร์มจะไปเอง โดนประกบอยู่ครับ บังนะฮะแม่เป็นคนอินเดียนิดนึงนะฮะบังนะ เปิดมาติดเจ้าออฟครับ บอยแม่พยายามจะเกี่ยวเล่นนะฮะ เปิดทางของดำครับ ทุ่มมา ลิศครับมา ทางขวา ปั๊มที่บอลครับสวนขึ้นมา อยู่ที่เสียปุ๊พีรพัฒน์ครับเสียปุ๊ยังไม่เปิดครับ เปิดติดครับ แล้วจะสวนแล้วหมูติดมันเข้าเท้าซ้ายครับไหลมาสั้นๆมา ดวลกันอยู่กับเจ้าอ้อมครับเลือกยิงซ้ายครับไม่ตรงกรอบครับ โดยทางด้านของเจ้าฤทธิ์ครับ ข้ามมาก็ยังติดชะเอม ออฟโมมาเปิดมาแล้วจังหวะนี้นะเกือบโดนเสียปูนะฮะโฉบไป แต่ไปต่อเกมขึ้นมาครับของหมูติดมันฮะเริ่มตั้งเกมได้แล้วครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ฟาวล์ครับ โอ้นี่โดนสอยเลยครับ หลุนจากฟรีคิกครับของหมูติดมันครับเริ่มตั้งเกมได้แล้วนะของหมูติดมันครับจับจังหวะการเล่นของตัวเองได้แล้วครับ เกมเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆครับหลังจากที่ได้ประตูตีไข่แตกครับ ฟรีคิกนะฮะ อยู่ที่บอลนะฮะมีเจ้าบอลกับเจ้าฤทธิ์ครับ ฤทธิ์วิ่งมายิงครับมากดไม่ลงครับ เปิดมาก็ยังมองได้ครับปอด ฤทธิ์หลุดมาฤทธิ์ยังไงครับไม่ผ่านคอฤทธิ์ครับ คอฤทธิ์โดนทำฟาวล์ครับ ขึ้นมาที่บอยครับ เจ้าบอลจะเปิดให้ลูกพี่ครับ แล้วเสียปุ๊ตัดมาเสียปุ๊ จะไปเองครับมาติดชะเอ็ม แถวสองยังได้ครับเจ้าจีลูกนี้ยังติดบอลครับ บอยพอสั้นๆมาที่บอย บอยดวลกับเจ้าฤทธิ์ครับบอยกับเจ้าฤทธิ์บอยกับเจ้าฤทธิ์แล้วจังหวะสุดท้ายครับยังได้ครับ ลูกกี้มาที่เสียปุ๊ เสียปุ๊จับลูกนี้ครับแม่บอลออกไปก่อนครับ คุณสนามแทงขึ้นมาครับ ของหมูติดมันครับ ยังไม่ออกนะฮะเล่นไปตามเสียงของนกหวีดเลยครับ ทางซ้ายครับเจ้า ดึงบอลหลอกอยู่ครับ บอล ขึ้นมาครับอยู่ที่คอลิสครับ เท้าสู่เท้าครับนะฮะทางด้านของหมูติดมันก็บีบเร็วครับเจ้าบอลไปทางแคบแล้วครับเล่นยากไปนิดนึงแล้วครับจะแก้ยังไงครับเจ้าบอล โอ้ยังได้อยู่นะครับ แต่ลงมาสวยครับ มาผ่านมาสองคนกล้องยิงลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูไปครับที่เสาสองครับ เสียผู้นี้เข้าไม่ถึงครับกึ่งยิงกึ่งเปิดครับนิดเดียวนะฮะ โอ้เวลาแห่งความบันเทิงครับผ่านมาเร็วเหลือเกินนะฮะเหลืออยู่2 นาทีเศษๆครับยังไม่รวมทุกเวลาบาดเจ็บครับในครึ่งเวลาแรกครับ สกอร์นี้เป็นทางด้านของฟิวชั่นนะฮะนำหมูติดมันอยู่ครับที่3-1ครับเกมสูสีแล้วครับเปิดเข้ามามองยังหนึ่งจังหวะครับต้องเคลียร์ครับเจ้าบอลมาตรงกลางครับอยู่ที่เจ้าบอยบอยยังแหวกมาได้ครับบอยเปิดติดครับ มาที่เจ้าฤทธิ์ครับฤทธิ์เข้าขวายังไม่ยิงครับฤทธิ์ ไปเองครับเอาแล้วไม่ผ่านครับตัดมาได้ครับของฟิวชั่นครับเปิดมาก็ยังติดครับมาที่บอลบอลล็อกลงมาบอลเข้าขวาบอลยิงมาที่ฉลับนิดๆเจ้าบอลซุปเปอร์แซมครับแม่ชนเสาครับยังไม่พ้นครับ ล็อกเข้ามาที่จะรับเปิดมาแล้วแต่ได้ยิงลูกนี้มาเสียจังหวะไปครับ แล้วฟิวชั่นจะสวนเลยครับมาที่เจ้ากล้องครับเจ้ากล้อง กล้องหมุนหลบครับนี่เลยฮะโอ้โหหลบมาผ่านมาสองคนไหลกันเข้ามาหลุดครับเสียปุ๊ ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับมานี่บรรจงกดแล้วนะฮะโอ้โหนี่ครับเสียปุ๊ครับ จบไม่ลงครับ โอ้โหเกมครับสนุกเลยครับ ยิงไม่ได้เกือบเสียแล้วนะของหมูติดมันครับลุยกันต่อครับขึ้นมาที่ชะเอมทางขวาชะเอม ใจคอครับจะยิงนะฮะ ถูกมาอยู่ที่บอยครับบอยด้วยกับเจ้าฤทธิ์ครับบอยเอาแล้วเปิดสั้นไปครับ มาที่ปอนปอนแทงมายังติดเสียปุ๊บ แก้ไขมาสวยครับขอฤทธิ์ครับคืนมาที่เจ้าบอล บอล มาที่บอย กล้องมาที่เสียปุ๊เสียปุ๊มาที่กล้องอ้าวแล้วตัดได้ครับชะเอมชะเอมจ่ายมา โอ้โดนซ้อนประกบอยู่ครับแม่เสียเร็วก็แย่งเร็วครับทางด้านของฟิวชั่นครับมาที่เจ้าบอลเจ้าบอลเจ้าแต่ลงครับเจ้าบอลยังมาเจ้าบอลปล่อยออกครับเอาเป็นลูกทุ่มครับ ถูกขึ้นมาอยู่ครับอยู่ที่กล้อง กระโดดเข้ามา พักอกแล้วไหม แต่คิดว่าครับชาย ต้องคืนครับมาที่เจ้านูครับ สีหานูครับ นู จิบมา พี่ปุ๊มงได้ครับแม่แต่ว่า ลึกไปถึงผู้รักษาประตูครับ ผู้ตัดสินนี้ให้สัญญาณในการทดเวลาบาดเจ็บมาแล้วนะฮะ1 นาทีครับครึ่งแรกครับยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ โอ้เกมคู่นี้ครับสนุกสุดมันเลยครับ เปิดมาเสียปุ๊มงลึกไปครับมงลูกนี้ครับต้องว่าลูกบอลไม่สะอาดเลยนะฮะเพราะว่าเสียปุ๊นี่แกมงเช็ดนะฮะ ดูกันต่อครับชาย มาที่ฤทธิ์ ขึ้นมาที่ปอด ยังหาช่องเจาะยังไม่ได้ครับ โอ้ทางด้านของฟิวชั่นก็ลงไปตั้งโซนรับครับคุมโซน โอ้แล้วโดนแย่งได้ครับยังมีซ้อนครับ บอลยิงไกลครับติด แต่ผู้ตัดสินครับก็เป่านกหวีดยาวนะฮะหมดเวลาการแข่งขัน